เวลาได้ฟอยล์ม้วนใหม่มาเราก็ จะเอานิ้วดันตรงหัวตรงท้ายนะคะ เพื่อให้ล็อกตัว ตัวม้วนฟอยล์อะค่ะ อยู่ในกล่อง เราจะได้ฉีกฟอยล์ออกมาใช้งานได้สะดวกนะคะ ซึ่งฟอยล์ตัวนี้มันไม่ได้มีดีแค่ในวงการอาหาร ใช้รองเตารองถาดในการอบอาหารหรือว่าใช้ห่อปลาเพื่อเผานะคะ ยังมีคุณูปการในการ ทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะ ใช้ในการ ห่ออุปกรณ์เอาไปฆ่าเชื้อนะ ซึ่งฟอยล์อย่างตัว Diamond ตรงนี้มันจะมีความหนาแข็งแรงทนความร้อนได้ดี เวลานำไปอบฆ่าเชื้อในเตาอ่ะทำให้ปลอดภัยจากฝุ่นแล้วก็เชื้อโรคและปนเปื้อนจากภายนอก แค่ห่ออุปกรณ์ให้มิดชิดก่อนนำไปอบหรือฆ่าเชื้อก็จะช่วยให้อุปกรณ์ของเราสะอาดพร้อมใช้งาน เหมาะสำหรับห้องแลบงานทดลองต่างๆ ข้อดีของการใช้ฟอยล์ Diamond ก็คือทนความร้อนสูง เหมาะกับการอบฆ่าเชื้อ ป้องกันฝุ่นเชื้อโรคได้ดี ฟอยล์เนื้อหนาไม่ขาดง่ายประหยัด